รถไฟประมาณนั้นนะครับ ออกส่วนหนึ่งนะครับก็คือโดยเงินช่วง เชิญ แต่ โปรเจกต์
ยังเอาเสาลงไม่ได้คือเราเราติดประเด็นไปคุยกับทางทาง เอ็น ที แล้วนะฮะก็คือ
การเฉลิมพระเกียรตินะช่วงที่หนึ่งก็คือตั้งแต่โรงพยาบาลมาถึงโดย การไฟฟ้าก็ออกงบประมาณส่วนหนึ่งนะครับในการทำก็คือตั้งแต่อย่างไรในเมื่อเคเบิลวางแล้วนะครับในระยะที่หนึ่งกับระยะที่สองที่ผมไล่ตู้ตัวทีตู้ meter box เนี่ย จะทำตอนไหนให้เงินมาเลยได้ไหมแล้วก็ทำควบคู่กันไปมันจะได้จบทีเดียวอะไรประมาณนี้
ฝ่ายบริหารโครงการนะครับก็ รับผิดชอบโครงการเคเบิลใต้ดินนะฮะอันนี้ระยะแรกนะครับอันนี้ผมขอขอชวนอีกหลายราย ซึ่งเราจะเอาลงไม่ได้นะฮะถ้าถ้าทางหรือให้จัดประชุมเชิญทาง ถ้าถ้าถ้าเขาเอาสายสื่อสารหรือสายส่วนหนึ่งออกออกเมื่อไหร่เนี่ยเราก็จะสามารถดำเนินการแรกเรายังยังยังรื้อสายสื่อสารของภาคเอกชนไม่ได้นะครับ
ห้าสิบกว่าล้าน
ครับประมาณห้าสิบแปดล้านครับ
คราวนี้จากฟังจาก
ตายแล้วให้ลงสำรวจใหม่ว่าเฮ้ยคุณทำได้ไหมตกลงนะนี่กำลังลงไปสำรวจกันใหม่อยู่นะฮะถ้าเขาตกลงก็อาจจะเปิดปิด
ใช่ไหมสามรายเนี่ยน่าจะมีรายในรายหนึ่งแหละ
ครับ ครับ
รับ
ครับ
ก็คือขั้นตอนสมมุติถ้าได้แล้วขั้นมิเตอร์ไฟฟ้า ที่หน้าบ้านเขาบางบางคนที่ไม่ได้ก่อที่
ก็มีบางค่ายนะครับอย่าง True เนี่ยเขาเริ่มดำเนินการแล้วแหละตั้งแต่หลังที่ประชุม
ช่วยประสานให้เพื่อให้ปัญหาเหล่านี้มันคลี่คลายได้ครับขอบคุณครับ
คือเอ่อแจ้งอย่างนี้ครับคือทางไป
เลือกประเด็นที่เราจะทำในปีนี้นะคะก็เกิดจากเครือข่ายชมรม
ศึกของเรานะครับ ก็นัดแรกเห็นว่าอิรักจะเจอกับฮ่องกงก่อนนะครับนัดอบจก็ใช้งบประมาณ สี่สิบ ล้านบาทในการดำเนินการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ แล้วก็มีหน่วยงาน
ให้กาญจนบุรีได้มี มาตรฐานของการบริ
รวมถึงสำนักงานประชาสัมพันธ์เขตแปดนะครับ เราได้ ร่วมมือกัน สิงหาคม เดี๋ยว วี ดี อาร์ เปิดไปคร่าวๆเลยก็ได้นะครับ จะได้ไม่